Bangkok Gossip กระซิบ
ลงมาค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้แฟรี่และรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบ มาอยู่ที่งานนี้ค่ะ เครื่องประดับเพชรสุดหรูปรีเว่ค่ะแหมแขกในงานแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีเพชรหรูหรามาทั้งนั้น แต่จะไหนเลยแฟรี่ถึงได้โล่งขนาดนี้ คุณผู้ชมตามแฟรี่ไปดูดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้แฟรี่จะได้หอบเพชรกลับบ้านไปหรือไม่ค่ะ อยู่ดีก็มีผู้ชายเอาเครื่องประดับมาให้อายจังเลยอ่ะคุณมิกค่ะอะไรบ้างคะเนี่ย
ดูจากลุคแล้วเนี่ย
ค่ะ
น่าจะเป็นสาวเปรี้ยว ผมเลยแนะนำ
อันนี้ดมกลิ่นเอาหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ใช่อย่างนั้นนะอันนั้นมันเหม็นเปรี้ยวเหม็นเปรี้ยวเหม็นเปรี้ยว <laughs> ครับผม
ค่ะสาวเปรี้ยวมันต้องยังไงคะ
เป็นต้องหูแบบนี้ฮะ คือห้อยเหมาะกับออกงาน
นี่
และอีกอย่างหนึงคือสร้อยมือฮะ อย่างที่เมื่อกี้บอก
ค่ะ
ใส่ใส่เพื่อถือไม้เนี่ยโดดเด่นมากครับ
เออ
มันจะวุบวับวุบวับตลอดงานเลย
เออ
แนะนำสองชิ้นนี้เลยครับ
นี่ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะคุณบิ๊กค่ะขอตัวไปใส่ก่อนนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยเพชรอ่ะงามจริงอะแต่พิธีกรของเราอะทำท่าได้น่าจับเอาหัวนางและกดน้ำมา แล้วงานในวันนี้ยังมีแฟชั่นโชว์จากสาวคริสหอวังแล้วก็ลูกทีมของนางอีกด้วย ในชื่อโชว์ว่า Sparkle Every Day
น้องกวางวันนี้วูบวาบไหมคะ
ดีค่ะ วูบวาบมากเลยค่ะเพชรเต็มตัวเลยค่ะวันนี้
เออ เอาล่ะไหนๆก็มา The Face มาขนาดนี้ ขอโพสกับเพชรกับเอออะไรที่อยู่ตามตัวหน่อยค่ะเอาเชิญค่ะ
อ๋ออยากได้อยากได้เผ็ดเผ็ดหรือยังไงคะ
เอาเพชรเพชรค่ะ แล้วก็ strong strong ด้วยค่ะ
เผ็ดเผ็ด
เออกวางก็กวางสิกวางก็กวางสิ เออ นี่ค่ะ
นี่ค่ะเต็มมือเลยค่ะ
เลอค่ามาก เจสซี่ค่ะ เจสซี่ วันนี้รู้สึกวูบวาบไหมคะ
วูบวาบมากเลยค่ะเป็น
เออ
งานแรกเลยค่ะ ที่ว่าเดินกับเพชรพวกนี้ค่ะสวยมากเลยค่ะ
เออ เออ เหมาะกับเราไหมเหมาะกับเราไหม
จริงๆ หนูเป็นคนที่ชิลๆนะคะกางเกงยีนเสื้อยืดก็ แต่ว่าถ้าออกงานก็ควรมีบ้างเนาะ every girl ก็น่าจะมี accessory นิดๆค่ะ
นี่แอฟริกาก็น่าจะมี accessory นี่นะคะเอาก็สำเนียงพี่ก็ได้เหมือนกันนะคะน้องค่ะอ้าวตอนนี้โพสเลยดีกว่าค่ะกับเพชรต่างๆ ค่ะอ่ะโชว์ค่ะ เออ นี่เออยังสิ
จบค่ะ
เดี๋ยวก่อนเอาโพสคู่เป็นไงล่ะ
คู่กันคู่กันค่ะ
เงยเงยคอเลยค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
เห็นนางแบบตัวแม่เดินจากความวูบในงานแล้วเราเซเลบริตี้ที่มาร่วมงานอาจจะยอมได้ไง ไหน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 ล่ะมีดีก็มาอวดรวยกันหน่อยเร็ว
ปกติวูบวาบบ่อยไหมคะ เออ คือเป็นลมอะค่ะอ๋อไม่บ่อย
คือจริงๆเวลาเห็นเพชรเนี่ยจะว่าว่าบ่อยมากแล้วก็ แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้เดินดูอะไรก็แบบในความรู้สึกส่วนตัวนะดูอะไรก็ไม่อยากได้กระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าอะไรไม่อยากได้เลยอะ
อยากได้อะไรคะ
อยากได้เพชรอย่างเดียว
เป็นอย่างนี้เอางั้นขอโพสแบบท่าสวยๆ กับเพชรที่ได้มาเมื่อสักครู่นี้หน่อยค่ะ
ได้เลยค่
พี่จ๋าคะ
สวัสดีค่ะ
ช่วยโพสต์นิดนึงค่ะแหมวูบวาบวูบวาบไปหมดเลย
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่าตุ้มหมูค่ะตุ้มหมูตุ้มหมูนี่วูบวาบไหมคะ
วูบวามมากค่ะ วูบวามมากค่ะ แล้วก็เอ่อเป็นเป็นเป็นดีไซน์ที่ที่สวยด้วยค่ะค่ะ
นี่
แน่แน่แน่ละแม่ชะนีตัวดีละกำลังทำอะไรอยู่นี้ โอ้ยแล้วสงสัยงานเนี้ยนางคงอดใจไม่ไหวจริงๆขนกลับบ้านมันมาทั้งกระบะเลยนี่แหละบาย
Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ